ลืมตวงทรงผมแล้วก็หัวเราะ ผมฟูแล้วก็ผมหยิกนะคะ แต่ปล่อยนี่ก็ทอวันหนึ่งพู้นแล้ว <laughs> เป็นคนที่ผมหยิกนะ คุณไพบูลย์มากี่บ้านเนี่ย ดูก่อน เอาปิดแล้วไปละเสียงเพลง <laughs> ปิดแล้วไปค่ะคุณไพบูลย์เสียงเพลง เซ็นไว้ก่อนเด้อบ่ทันได้เติมเงินโทรศัพท์ <laughs> เซ็นไว้ก่อนเซ็นไว้ก่อน สวยอยู่จ้าทรงผมน้องแสงดาวแม่นบ่ค่ะแม่อสม <coughs> แสงดาวว่าคือกระเทยนะ แสงดาวถามช่างว่าถ้าเฮ็ดผมหน้าม้านี่จะคือกระเทยบ่นะคะ เพิ่นเลยว่าเอาหน้าม้าบางซะอย่าเอาหน้าม้าหนาว่าซั้น อันนี้หน้าม้าบางเนี่ยค่ะ จำบ่แม่นหน้าม้านะคะ น้องมิมน้องมิมมาแล้วนะคะสวัสดีนะคะน้องมิม นอนแว้น FC 35หัวใจกอดสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณนอนแว้น ขอตัวก่อนจ้าวันหน้ามาใหม่ขอบคุณนะคะคุณเสถียรนะคะ คุณนอนแว้น ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่มาส่งกำลังใจเด้อค่ะเด้อ เอาโทรศัพท์ก็ได้ มื้อนี้อั่นไปเบิ่งเพิ่นลงปลาค่ะ ไปสองหม้องแอดแสงดาวขึ้นไลฟ์กี่ชั่วโมงจ๊ะจ้า ชั่วโมงเดียวค่ะ <coughs> เอาชั่วโมงเดียวนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาส่งกำลังใจ ไปเบิ่งเพิ่นลงปลาค่ะมื้อนี้แต่ไม่ได้ไลฟ์สดหรอกนะ เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงนะเพิ่นเปิดเพลง เพิ่นเปิดเครื่องเสียงนะเพิ่นเปิดเครื่องเสียงมันก็เลยไลฟ์บ่ได้นะคะ เครื่องเสียงดัง ไปสองบ้านค่ะ ไปบ้านทางนี้ ปลาบ่มี <laughs> ปลาไม่มี ไปบ้านทางนี้ปลาหลายหลายนะคะ น้ำเพียงขาเข้าไหมคะปลาจั่งใดคือหลายคักหลายเนี่ยแท้ บ้านเพิ่นคือควบคุมคนได้ดีแท้เนาะค่ะเนาะ แสดงว่าเพิ่นมีผู้เฝ้า ปลาน้ำเพียงขาเข้าไหมค่ะปลาไหม วันได้จักผู้ละ30 กิโล40 กิโลนอนแว้น34ขอบคุณค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อนอนแว้นนะคะ อันนี้อันบังหัน35นี่34เอา บ่หนึ่งฮอด <laughs> อ๋อ อีโมจิยิ้มนะ ป้าตาลเพชรก็ขอบคุณจ้านะคะ แล้วก็ รูปหัวใจด้วยนะคะเนาะขอบคุณนะคะ3ดวง ตัวหนึ่งจะ4 โลหรือ5 โลก็มีนะคะปานใดแต่มันเป็นปลาจีนนะ ปลาจีนไหม เสียงเด็กน้อยหยอกกันนะ